เอาไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเฮาค่ะ โดยกรมทรัพยากรธรณีค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับหน่วยงานในจังหวัดขอนแก่นจัดงาน มหกรรมเปิดโลกอุทยานธรณีเพื่อการท่องเที่ยวครั้งที่สิบ จังหวัดขอนแก่น ให้ไดโนเสาร์เป็นตัวแทนของความรัก และเป็นหัวใจของการพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการท่องเที่ยวค่ะ กรมทรัพยากรธรณีค่ะร่วมกับจังหวัดขอนแก่น
เปิดโลก in Love at ขอนแก่น Geopark สองพันยี่สิบสามขอเรียนเชิญ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดขอนแก่น สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่น อุทยานธรณีขอนแก่น และสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ เปิดงาน Dinosaur in Love at ขอนแก่น Geopark สองพันยี่สิบสาม เพื่อตระหนักถึงความสำคัญทางธรณีวิทยา ที่สิเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยว พร้อมกับยกระดับอุทยานธรณีขอนแก่น ไปสู่อุทยานธรณีโลกค่ะงานจัดถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ ระหว่างเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกามีไปฮอดมืออื่นค่ะ ที่ตลาดต้นตาลอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ โดยกรมทรัพยากรธรณีค่ะ ได้นำเอาไดโนเสาร์มาเป็นตัวแทนของความฮัก ความหวงแหน ความผูกพัน เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวธรณีวิทยาถิ่นอีสาน ภายใต้แนวคิดหลักค่ะ Dino in Love เพิ่นว่า
ค่ะ
โดยกิจกรรมไฮไลท์ของงานก็มีการจัดแสดงไดโนเสาร์เคลื่อนไหวทุกสายพันธุ์ค่ะ ที่พบในจังหวัดขอนแก่น แล้วก็นำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวไดโนเสาร์ธรณีวิทยาถิ่นอีสาน การจัดแสดงหุ่นฟางไดโนเสาร์ค่ะ การแสดงผลงานศิลปะเกี่ยวกับไดโนเสาร์ การเปิดโรงเรียนนักล่าไดโนเสาร์สำหรับเยาวชนว่าซั่น
ค่ะ
รวมไปถึงการจัดแสดงอาหารและกับผลิตภัณฑ์จากเครือข่ายอุทยานธรณี กิจกรรมชวนคนที่เจ้าของฮักเนี่ยมาส่องดาวตามล่าหา ยู เอฟ โอ พะนะ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเครือข่ายอุทยานธรณีนะคะ แล้วก็ลุ้นรับรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งอุทยานธรณีขอนแก่นก็เป็นพื้นที่แหล่งรวมมรดกธรณีที่มีคุณค่าในระดับสากล ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้เป็นสมบัติของชาติค่ะ แล้วก็ใส่ประโยชน์เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านธรณีวิทยา ธรรมชาติวิทยานะคะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการประเมินเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกว่าซั่นค่ะ
เอาพาสปอร์ตไปลุ เราหลายตัวมากเลย
เอา
ค่ะ
ขอให้ได้กลับบ้านนะคะ
ผู้ใดอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวตลาดต้นตาลบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ งานมีไปจนฮอดมื้ออื่นนะคะ สิบสี่มีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะ